ก็สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่าน คลิปนี้ แอดสิพามาเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิบ่ายพี่น้อง นี่รอบบ่าย สำหรับ ผลนิเช้าเมื่อนี้ เจาะ ก็ตกไปนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าแอดให้ เด่น ให้วิ่งให้รูด2กับ1 1กับ2กับมานํกันเลย2 1 1 2พี่น้อง กระเด้งไปสำหรับ สายวิ่งสายรูด คือถ้าตัวเด่น มานํกันแอดสิบ่ค่อยจับคู่กันพี่น้อง ตัวเด่นมานํกันแอดสิบ่ค่อยจับคู่กันให้นอกจากว่าตัวประกบ มันสิมาชน ก็จังสิ จับคู่ให้ แต่กระเด้ง พอแอดให้1กับ2ให้2กับ1มันก็ออก1 2 2 1กระเด้งไปสำหรับสายวิ่งสายรูด สำหรับนี้เจ้า วันที่18คลิปนี้แอดก็จะพามาเบิ่งแนวทาง นิบาย ซึ่งเมื่อวานนิบาย ก็ออก277ล่างกับ86เจาะบ่แตกพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัย แต่สายวิ่งสายรูดก็ยังมาตัวเด่นมา8พี่น้อง สายรูดมา8มาตัวเด่น คลิปนี้เราก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางหวยหุ้น นิเคอิบ่าย นิเคอิบ่ายประจำวันที่18 สิงหาคมพี่น้อง นี่รอบบ่าย อันนี้คือชุด เจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี82 83 84 87พอมักตัวเด่น ก็เหมือนเดิมพี่น้องเอาตัวร่องไปจับ ก็ได้92 93 94 97ก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทางหวยหุ้น นิเคอิบ่าย เมื่อวาน สายรูดก็มาตัวเด่นแต่ว่าเจาะบ่แตก เมื่อนี้ ก็มาเบิ่งกันก็คือ ชุดเจาะ2ตัวบนล่างแต่ก็สายวิ่งสายรูดอันนี้พี่น้อง ส่วน ชุดนิ้น ชุดนิ้นแอดก็จะเน้นไปชุด นี่พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิบ่าย ประจำวันที่ 18 สิงหาคมพี่น้อง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ